พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ว่าไงนะเหมียว อยากจะร่วมงานกับข้างั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันกำลังอยากจะได้พ่อค้าช่วยขายไอเทมอยู่พอดี จะคิดว่าข้าทำงานแบบนี้ได้งั้นเหรอ เจ้าก็ได้ยินเรื่องที่ข้าเล่าแล้วนะ ข้าแค่พ่อค้าหน้าเร่ไหม แถมไม่ได้เรื่องอีกต่างหาก ไม่หรอก นายต้องขายได้แน่นอน ถึงแม้จะเคยผิดพลาดไปบ้างก็ตาม จากที่ฉันฟัง สิ่งเดียวที่นายยังขาดคือผู้ร่วมธุรกิจไง เหมียว ผู้ร่วมธุรกิจเหรอ ใช่แล้ว ผู้ร่วมลงทุน พวกนาย พีท ไอเทมที่นายเอามาขาย นายขายไม่ออก เพราะว่านายถูกหลอกขาย แล้วนายก็ไม่มีเงินพอที่จะลงทุนเพิ่มใช่ไหม เออ ใช่แล้ว เหมียว เพราะงั้นในสถานการณ์แบบนี้ ฉันมีธุรกิจมานำเสนอ มันมีแต่ได้กับได้ นายแค่ไอเทมของฉันไปขายให้คนอื่นแค่นั้นเอง ฉันมีส่วนต่างจากการขายไอเทมด้วยนะ ส่วนต่างเหรอ ใช่แล้ว คิดซะว่าเป็นแรงจูงใจก็ได้ นายแค่หาวิธีขายไอเทมให้สูงกว่าราคาที่ฉันตั้งให้ได้ก็พอ ฉันมั่นใจว่านายต้องทำได้อยู่แล้ว เพราะนายมีพรสวรรค์บางอย่างที่คนอื่นไม่มี นายจะได้ส่วนต่างจากการขาย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากกำไร แค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ เป็นเงื่อนไขที่ไม่แฟร์กับเราเลยสักนิด หมอนี่คงคิดว่าเราโง่คงโดนหลอกเหมือนเดิมสินะ อ๋อ อีกอย่าง ฉันลืมบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดไป พวกนาย จัดมา ข้อเสนอของฉันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ฉันจะจ่ายให้นายเป็นปลาย่างจำนวนสิบตัวต่อหนึ่งสัปดาห์ อืม นี่คือเงื่อนไขของสัญญาทั้งหมดที่ฉันเสนอให้นาย มีปลาย่างให้ด้วยเหรอ คิดว่าไงล่ะ อยากเซ็นสัญญากับฉันเลยไหม ไม่ อย่าเพิ่งลืมสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดสิ ทีโอ จะโดนหลอกไม่ได้อีกแล้วนะ หัดเป็นแมวที่มันฉลาดน้อย แต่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 ว่า ถ้าเพิ่มปลาย่างเป็นยี่สิบตัว บางทีข้าอาจจะไปพิจารณา ไม่มีปัญหา ตอนนี้ฉันอารมณ์ดี ไม่ใช่แค่ยี่สิบตัวเท่านั้น ฉันแถมให้อีกห้าตัวด้วย เมียว แถมห้าตัว ถ้าถ้าถ้างั้น มันเป็นยี่สิบห้าตัวใช่ป่ะ ที่สำคัญที่สุด ถ้านายอาศัยอยู่ที่นี่เลย ฉันจะเปลี่ยนข้อเสนอให้ จะกินปลาย่างเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่อยากเลยล่ะ จริงเหรอ แน่นอน นายจะกิน มากแค่ไหนก็ได้ มากแค่ไหนก็ได้ขนาดนั้นเลยหรือ เหมียว นายมีกระดาษไหม ข้ามี ทีม A ปาร์คโซจุน ทีม B ที โอ เซ็นสัญญาเรียบร้อย เอ๊ะ ข้าตื่นเต้นจัดจนเผลอเซ็นสัญญาไปแล้วสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงื่อนไขสัญญาตลอดชีพ เป้าหมายและเงื่อนไขของสัญญา หนึ่ง สัญญานี้จะทำขึ้นเพื่อให้ทีม A กับทีม B ทำการค้าขายร่วมกันโดยที่มีทีม A เป็นคนหาสินค้าและรับผลกำไรที่ขายได้ทั้งหมดของทั้งสองทีม สอง เริ่มตั้งแต่วินาทีที่ทำการเซ็นสัญญา ทีม B จะทำการขายสินค้าของทีม A และนำผลกำไรที่ได้มาให้กับทีม A ทั้งหมด ตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ค่าตอบแทน หนึ่ง ทีม A จะจ่ายค่าตอบแทนเป็นปลาย่างจำนวน ยี่สิบห้า ตัวต่อสัปดาห์หรือมากกว่านั้น สอง ทีม A จะแบ่งผลกำไรให้ทีม B สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากผลกำไรทั้งหมดที่ขายได้ เงื่อนไขพิเศษ หนึ่ง ทีม B รับสินค้าจากทีม A ตามเงื่อนไขสัญญาเท่านั้น หากผลกำไรต่อเดือนได้มากกว่า ห้า คอย สัญญานี้จะถือเป็นโมฆะทันที สอง ทีม B ต้องขายสินค้าให้กับทีม A มากกว่า หรือเท่ากับจำนวนที่ทีม A ให้ไปเท่านั้น สาม หากไม่ได้รับอนุญาตจากทีม A ทีม B ยังไม่สามารถเซ็นสัญญาใหม่ได้อีก สี่ ทีม B ต้องใช้สำเนียงเหมียว ลงเวลาทำการขายไอเทมด้วย ทีม A ปาร์คโซจุน ทีม B ที โอ ได้ยินว่าสัญญาในหอคอยแห่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทำลายไม่ได้ด้วย เหมียว นี่ข้าต้องเซ็นสัญญาครั้งแรกแบบนี้จนได้ ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมทำลายไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันพอเข้าใจแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลบังคับใช้อย่างถูกต้องอย่างฉลาดมาก อ่ะแต่ว่าเงื่อนไขพิเศษข้อที่สี่หมายความว่าไง ที่บอกว่าข้าต้องใช้สำเนียงเหมียวแทน เจ้าอยากให้ข้าใช้สำเนียงบ้านเกิดเหรอ แบบนั้นน่ะมันจะเป็นการขายหน้าแทนขายของมากกว่ามั้ง <laughs> พอถึงเวลาแล้วนายจะเข้าใจเองแหละ แค่ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆก็พอ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะขายของได้ไหม อย่าลืมว่ามีเงื่อนไขข้อพิเศษข้อที่หนึ่งอยู่ด้วย ถ้าข้าขายไม่ได้ตามยอดสัญญานี้ก็ไม่มีผลจริงไหมล่ะ ไม่ต้องห่วง ยังไงนายก็ขายได้จริงไหมล่ะ ฉันเชื่อในตัวนายนะ พ่อค้าน้อยแมวทีโอ เจ้าแมวหัวใส พ่อค้าแมวหัวใสหรือ เหมียว พูดดูดีมาก ง่ายกว่าที่คิด แต่ว่าสินค้าที่เจ้าจะขายคืออะไรหรอ อ๋อ เรื่องนั้น เราจะเริ่มจากการขายมะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศเชอรี่เหรอ นี่ไง สิ่งนี้เนี่ยนะ มะเขือเทศเชอรี่ ไอเทมเวทมนต์ที่ช่วยเพิ่มมานา ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นเวลา สิบ นาที เจ้าอยากขายชิ้นนี้เท่าไหร่ล่ะ จากที่เคยเห็นผู้ปลุกพลังเข้ามาใช้ในหอคอยแห่งนี้ ถ้าโชคดีอย่างน้อยอาจจะขายได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อืม ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คอยต่อหนึ่งชิ้น เอ๊ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อหนึ่งชิ้นเนี่ยนะ จะมีโง่หน้าไหนมาซื้อกันล่ะ ไม่สิ แบบนี้อาจจะดีก็ได้ ถ้าขายไม่ออก ขายไม่ถึงห้าคอย สัญญาก็จะเป็นโมฆะทันที แต่ระหว่างนั้น เราก็ได้กินปลาย่างฟรีๆ แต่ในเมื่อข้าเพิ่งขายได้ครั้งแรก จากที่เซ็นสัญญา ข้าต้องขายกี่อัน หนึ่งพันลูก ฉันเตรียมปลาย่าง ยี่สิบห้า ตัวต่ออาทิตย์ ให้เป็นค่าตอบแทนล่วงหน้า ว่าแต่นายจะแบกไปยังไงล่ะ